สมาคมนานาพรนำโดยนกมารียา สุวแพทย์ ประมวล ประธานสมาคมผู้ก่อตั้ง ร่วมด้วยว่าที่ ดร.รัชยา นิลกรรณ์ รองประธานสมาคม และประธานด้านอัตลักษณ์ และการยอมรับความหลากหลายทางเพศ ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมจับมือ กลุ่มลำธารสีรุ้ง โดยซัน-สิทธวีร์ ธีรกุลชน ผู้ก่อตั้งร่วมผลักดันให้ LGBTQIA+ เป็นที่ยอมรับ ยึดมั่นหลักความเท่าเทียม เคารพในความหลากหลาย โดยไม่เลือกปฏิบัติ และการกีดกันในทุกรูปแบบ มุ่งเน้นการสร้างชุมชนออนไลน์ที่ปลอดภัย เข้าถึงง่ายและทันสมัย เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลก โดยในงานได้รับเกียรติจาก อิ๊กคิว-ฤกษ์สิน เขมสุนทร ทีมผู้อภิบาลกลุ่มลำธารสีรุ้ง เป็นตัวแทนเข้าร่วมแถลงข่าว ณ โรงแรมเดอะบาซาร์โฮเทล กรุงเทพ
อ่ะโอเคพี่ใหญ่
ก็การจัดตั้งสมาคมของเรานะครับ ก็ เมื่อต้นปีนะครับ เราก็มีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะครับ ว่าเราจะนำเสนอความรักของพระเจ้าแบบรูปแบบแบบลึกซึ้งนะครับ แบบไม่ใช่เป็นกรอบของศาสนานะครับ ให้ความรักของพระเจ้าเป็นแบบ มีความผูกพันนะฮะแล้วก็เราก็ได้ประชุมกันเราก็เลยอยากจะจัดตั้งสมาคมที่มันจะเป็นแบบรูปแบบที่สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็มีระบบนะครับ แล้วก็มีการศึกษาแบบลึกซึ้งนะครับโดยความรักของพระเจ้านะครับ แบบไม่มีเงื่อนไขครับ
วัตถุประสงค์ก็จะเป็นลักษณะที่เราอยากจะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักของพระเจ้าในรูปแบบที่ไม่ได้อยู่ในกรอบของศาสนานะคะ แล้วก็เราโฟกัสที่ความสัมพันธ์ค่ะ ที่ทุกครอบครัวหรือว่าทุกความสัมพันธ์จะได้รับการฟื้นฟูเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับจริยธรรมคุณธรรม แล้วก็เราจะทำสื่อที่เข้าไปถึงคนที่หลากหลายความเข้าใจหลากหลายความเชื่อแล้วมีการเคารพในความแตกต่างของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรายังสร้างพื้นที่ที่จะให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ มีประสบการณ์นะคะท่ามกลางสังคมที่อาจจะไม่ค่อยมีพื้นที่นี้ให้กับคนสักเท่าไหร่ แต่ว่าสมาคมของเราเห็นความสำคัญว่าเราควรจะมีพื้นที่ที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจนะก็เป็นมิตรนะคะ โดยที่ไม่เคารพในความแตกต่างของกันและกันนะคะ แล้วก็เดินไปด้วยกันแบบนี้ค่ะ
ร่วมโปรเจกต์นะคะก็คือเรามองว่าเราต้องให้เกียรตินิดนึงว่ากลุ่มลำธารสีรุ้งเนี่ยเป็นกลุ่มที่ก่อตั้งมาเพื่อ LGBTQ โดยเฉพาะเนาะแล้วก็มีการต่อสู้มายาวนานในเรื่องของความเป็นคริสเตียนกับการยอมรับ แล้วก็เรื่องของ affirming theology เราก็มองว่าโอเคสำหรับสมาคมนานาพรกลุ่มของเราเนี่ยก็ยืนหยัดในเรื่องของพระเจ้าเป็นความรัก แล้วก็ผู้คนทั้งทุกเพศทุกสถานะทุกศาสนาสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้หมดโดยที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มี ที่แบ่งเนาะฉะนั้นเราก็เลยมีการพูดคุยกันว่าเราอยากที่จะได้คำพยานดีๆจากทางกลุ่มสมาชิกนะคะรวมถึงองค์ความรู้ต่างๆในแบบของคริสเตียนในการตีความด้วยส่วนหนึ่งที่ว่าเหตุใดLGBTQ เนี่ยควรที่จะได้รับความรักแล้วก็พระพรจากพระเจ้าเหมือนกับมนุษย์ชายหญิงทั่วไปโดยที่ไม่มีการเลือกปฏิบัตินะคะ
ได้ ต่อได้เลยค่ะ
อันนี้ คุณ EQ
ค่ะคนนี้คือยังไงต่อบ้างคะ
ค่ะ
ก็สำหรับกลุ่มลำธารสีรุ้งนะครับ เราเป็นกลุ่มชุมชนที่ยืนยันอัตลักษณ์ว่า LGBTQ เนี่ยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เรามีหน้าที่ของเราในการสนับสนุนบนหลักพื้นฐานของ Affirming Theology หรือว่าศาสนศาสตร์แห่งการรับรอง LGBTQ นะครับ ก็จะทำการยืนยันว่าอัตลักษณ์ทางเพศ LGBTQIA+ เนี่ยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ทุกคน มีสิทธิ์ได้รับความรักและพระคุณของพระเจ้าอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีใครที่ไม่ควรได้รับ แล้วก็เราอยากสนับสนุนให้ LGBTQIA+ เนี่ยสามารถมีความเชื่อในแบบคริสเตียน เชื่อในพระเจ้าและสามารถ แต่งงานมีความรักรวมถึงสามารถรับใช้พระเจ้าในแบบที่พวกเขาเป็นได้ โดยที่ไม่ถูกจำกัดว่าสิ่งนี้เป็นความบาปตามการตีความแบบดั้งเดิมนะฮะความจริงแล้วต้องบอกว่าเรื่องของความเชื่อในของคริสเตียนครับเรา เป็นมากกว่าสิ่งที่เรียกว่าศาสนา แต่ว่าในมุมของคริสเตียนแล้วความเชื่อมันคือวิถีการดำเนินชีวิต เป็นความสำคัญเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้เชื่อกับพระเยซูคริสต์ที่เดินไปด้วยกันในแต่ละวัน ทีเนี้ยหลายคนนะครับเมื่อมาอยู่ในความเชื่อเนี่ยมันมีคำสอนในพระคัมภีร์ที่เป็น เรื่องของบริบทแล้วก็คำศัพท์ต่างๆ ในที่บันทึกในพระคัมภีร์เนี่ยและถูกตีความออกมาว่าเป็นการต่อต้าน LGBT หรือมองว่า LGBT เนี่ยเป็นความบาป ดังนั้นในมุมมองที่อยู่ในกรอบของศาสนา เขายังถือว่าการเป็น LGBT เนี่ยเป็นความบาปอยู่ ดังนั้น สิ่งเหล่านี้ครับจึงเอฟเฟกกับการดำเนินชีวิตของ LGBT ที่เป็นผู้เชื่อ เมื่อเขามาเชื่อในพระเจ้าแล้ว หลายคริสตจักรก็ยังมองว่าเขาจำเป็นจะต้องกลับใจจากสิ่งที่เขาเป็น ดังนั้น พยายามชักชวนหรือโน้มน้าวให้เขากลับมาเป็นสเตรทหรือว่าหลายคนก็พยายามที่จะให้เขาที่จะดำเนินชีวิตในแบบที่เป็นโสดตลอดชีวิตคุณห้ามมีแฟน คุณห้ามมีความสัมพันธ์ไม่งั้น คุณจะดำเนินชีวิตในความบาปไม่เคารพคุณพระเจ้า แต่ว่าในมุมมองของศาสนศาสตร์ในการรับรองหรือว่า Affirming Theology เนี่ยเรามองว่าสิ่งเหล่านี้ครับมันไม่ได้เป็นความบาป ถ้าเกิดคุณสัตย์ซื่อกับชีวิตคู่กับคู่ชีวิตของคุณ ถ้าคุณยังสัตย์ซื่อกับการดำเนินชีวิต แล้วก็อุทิศทุ่มเทซึ่งกันและกันดังนั้น คุณสามารถแต่งงานได้มีคู่ครองได้ แล้วก็สามารถรับใช้พระเจ้าได้อย่างที่คุณเป็น นะ
แล้วเราก็มองว่าศาสนาเนี่ยควรจะเป็นไปตามครรลองของกฎหมายด้วยนะคะแล้วก็สิทธิมนุษยชน ฉะนั้นจริงๆตัวเราอ่ะไม่ได้ลุกขึ้นมาเพื่อต่อต้านหรือบังคับให้ผู้ใดเชื่อ แต่เราอยากจะให้ความรู้แล้วก็ให้เพิ่มการตระหนักรู้มากกว่าว่าโอเค เรื่องนี้มันสามารถที่จะเข้าถึงในส่วนของกฎหมายนโยบายเนาะความไม่เลือกปฏิบัติ แล้วก็ให้รู้ว่าโอเค ถ้าเราอยู่กับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติใครอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะทุกคนควรที่จะมีความสามารถในการเชื่อด้วยแล้วก็ยอมรับอัตลักษณ์ในตัวเองในสิ่งที่ตนเป็นเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงข้างในของเราด้วยความบริสุทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้เราจับมือเป็นพันธมิตรระหว่างลำธารสีรุ้งกับนานาพรทีนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นหลังจากนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีแบบ อย่างที่พูดเมื่อกี้คือการรณรงค์การให้ความรู้การตระหนักรู้การสร้างสื่อก็จะมีรายการนะคะที่รายการหลายรายการเลยใช่ไหมคะพี่ยอน
ใช่
น้องนานาให้น้องนานาพูดได้ค่ะในช่องทาง
<laughs> ผู้ดำเนินผู้อำนวยการ ในเรื่องนี้ให้ธนาพรพูดดีกว่า
ก็ เราจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะ เราจะมีเกี่ยวกับ ช่องนกมารียานะคะ ช่องนกมารียาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะเป็นคนพุทธหรือคนนับถือศาสนาใดก็ได้นะคะ ที่เขาสนใจในเรื่องของพระเจ้าอยากมาขอพรกับพระเจ้าจะต้องทำอย่างไรบ้างเนี่ยค่ะ เราก็มีช่องทางนี้เอาไว้ แล้วก็มีโปรแกรมที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งที่กำลังจะมาใหม่นะคะ ถ่ายไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ on air นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Brainwave นะคะ host ของเราก็เป็นโค้ชเลย่าเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่ามีคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้บ้างมาก ๆ เลยในเกี่ยวกับ Brainwave การนั่งสมาธิ แต่ว่าบางครั้งเราเป็นมนุษย์อะนะคะ เราก็มีความจำกัดเราไม่สามารถทำด้วยกำลังของเราได้ แต่ว่าเราจะให้พระเจ้าเข้ามาช่วยเหลือเรายังไงในชีวิตประจำวันของเราค่ะ และในส่วนของ LGBT นะคะ ก็จะอยู่ใน ช่องของ Church is You นะคะ ช่อง Church is You เนี่ย แต่ก่อนก็จะเป็น channel ของทางคริสตจักรที่เราเคยอยู่ แต่ว่าเมื่อเราออกมาแล้วเนี่ย เราก็ใช้ช่องนี้สำหรับคริสเตียน แล้วเราก็จะโฟกัสที่เป็น LGBT มากขึ้นนะคะ ก็ตอนนี้มีรายการLove Wins ออกมาแล้วนะคะ Love Wins ก็เป็นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ interview บุคคลที่เป็น LGBT ว่าเขาเนี่ยเข้ามาขอพรพระเจ้า และพระเจ้าอวยพรชีวิตเขายังไงบ้างนะคะ เราคิดว่าโปรแกรมนี้เนี่ยจะช่วยปลดล็อก LGBT อีกหลายคนเลยที่เข้ามารู้จักกับพระเจ้าว่ามันมีมุมมองแบบนี้ด้วยหรอ เพราะว่าคิดว่าในคริสตจักรยังไม่มีนะคะ ต้องเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวที่เอา LGBT
Q I A
Q A I A I I A plus นะคะ
I A plus
ที่แบบว่ามานั่งคุยแล้วก็เปิดใจกันเลย แล้วก็เราเชื่อว่าโปรแกรมนี้ก็จะร่วมกับลำธารสีรุ้งด้วยที่จะส่งคนมาให้ interview กับเราค่ะ แล้วก็มีอีกรายการหนึ่งที่กำลังจะออกมาใหม่นะคะ ถ่ายไปเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ ชื่อว่า True Color ใช้ชีวิตในสีที่เป็นคุณนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นโค้ชเลยาก็เป็น host เหมือนกันนะคะ เราก็จะพูดเกี่ยวกับปัญหาของ LGBT ทั่วไปเลยค่ะ จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ ความรักรวมถึงเรื่องทางความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องทางเพศด้วยนะคะ เราก็จะให้เป็นความรู้แล้วก็เพิ่มในเรื่องของพระเจ้าเข้าไปว่าพระเจ้าจะเข้ามาช่วยเราในปัญหานั้นๆได้ ยังไงบ้างค่ะ
แล้วก็
แน่นอนกับทางสมาคมนานาพรค่ะพอเรามีการออกมาเรียกร้องสิทธิในเรื่องของเสรีภาพในเรื่องของความเป็นศาสนา
ขออีกนิดได้ไหมคะเมื่อกี้คำถาม
กับ
เพิ่ม
เมื่อกี้ขอเพิ่มอีกนิดนึงเดี๋ยวจะลืมขออภัยเดี๋ยวจะลืมมีเรื่องนี้ด้วยค่ะที่สำคัญก็คือเรื่องของการแต่งงาน
ค่ะ
ค่ะอันนี้สำคัญก็เลยอยากจะพูดนิดนึงเพราะว่าอย่างกลุ่มเราก็จะมีกลุ่ม Care LGBTQ ออนไลน์เนาะแต่ว่าในทางของลำธารสีรุ้งเนี่ยก็มีโปรเจกต์ใช่ไหมคะอยากคุณอีคิวพูดนิดนึงเรื่องของโปรเจกต์เรื่องของการแต่งงาน
อ๋อไม่
ที่เรา
โปรเจกต์เรื่องของการแต่งงานใช่ไหมครับก็ที่จริงถ้า
จะมีคอร์สอบรม
ใช่คือตอนนี้
คู่บ่าวสาว
เรากำลัง
จัดพิธี
เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องใหม่เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็น mainstream คริสเตียนในประเทศไทยครับยังต้องบอกว่ายังไม่รับรองการแต่งงานของ LGBTQ เลยนะครับไม่มีคริสตจักรใดรับรองเลยเพราะยังถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นความผิดบาปอยู่แต่ว่าในศาสนศาสตร์ของ affirming เนี่ยที่เรายึดถือตรงนี้เป็นการตีความอีกแบบหนึ่งเราสนับสนุนให้เกิดการแต่งงานขึ้นได้แต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่ายังไม่มีที่ไหนทำมาก่อนเราจึงอยากที่จะให้มีการอบรมเป็น premarital course คือเป็นการอบรมเรื่องของชีวิตคู่ก่อนแต่งงานครับในว่าเขาจะต้องดำเนินชีวิตยังไงจะต้องเป็นยังไงเพื่อที่จะมีชีวิตคู่ที่สามารถอยู่ได้กันอย่างเข้าใจแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นนะครับก็ที่จริงชายหญิงมีปกติแล้วแหละแต่ว่าเราอยากจะพัฒนาให้เป็นคู่ของ LGBTQ มากขึ้นในเฉดนี้ครับผมก็ที่จริงต้องบอกว่าเราเจอการ ไม่เรียกว่าโจมตีผมเรียกว่าแบบถึงการที่
เห็นต่าง
เห็นใช่ครับการเห็นต่างแล้วก็ผม
ขอบอกได้ไหมว่านายพิธีของเลยา วันแต่งงานของเลยากับแทมมี่เนาะคุณซันประธานลำธารสีรุ้งก็โดนเชิญออกจากโบสถ์เลยหลังจากที่ใช่ไหมงานสำเร็จ
ประกอบพิธี
หลังจากประกอบพิธี
ก็
หลังจากประกอบพิธีสำเร็จ
หรือไม่ ใช่ฮะ หรือแม้อย่างตัวผมเองตอนที่ออกมา ไม่เชิงประกาศตัวเป็นทางการแต่ว่าก็มีคนรู้ว่าเป็น LGBTQ ด้วยรวมถึง ยืนยันหรือว่า ยึดถือในศาสนศาสตร์ในการรับรองหรือ affirming ตรงนี้ก็ทำให้ หลายๆคนถือว่าผมเนี่ยเชื่อในคำสอนที่ผิดดังนั้นก็จึงขอให้ผมออกจากการรับใช้ในหลายๆอย่างรวมถึงขอให้ออกจากกลุ่มที่มีส่วนร่วมในหลายๆอย่างเพราะว่าถือว่าไม่ได้มี value เดียวกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะ
คำถามว่าแบบในเรื่องการแต่งงานกับคนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย
อ๋อเรื่องความไม่เห็นด้วย
มีคนเห็นต่างไหมคะ
การเห็นต่าง
เห็นต่าง
มีคนเห็นต่าง
ต้องบอกว่าที่จริงมีคนที่เห็นต่างเยอะแล้วก็ ผม นับถือในความเขาเรียกว่าในความยืนหยัดในความเชื่อนะครับหลายๆคนต้องบอกว่าคริสเตียนเนี่ยจะมี DNA ของความเป็นนักปกป้องความเชื่อโดยธรรมชาติเพราะเขาถือว่าเขาจะเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตในทางที่พระเจ้ากำหนดมาให้เพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากกว่าที่จะได้รับการยอมรับจากมนุษย์แต่ทีเนี้ยเนื่องด้วยว่าการตีความในรูปแบบนี้ค่อนข้างยังไม่เป็นที่ยอมรับในโดยทั่วไปสิ่งที่ผม คิดเห็นแล้วก็เป็นการส่วนตัวนะผมมองว่า แม้เขาจะเห็นต่างแต่ว่า ผมไม่ได้มองว่าพวกเขาเป็นศัตรูเลยนะครับหรือแม้แต่ถ้าจะยกตัวอย่างอย่างเช่นในข้อความในพระคัมภีร์จะมีตอนหนึ่งที่อาจารย์เปาโลหรือ อัครทูตเปาโลนะครับบอกกับพี่น้องชาวกาลาเทียว่า ณตอนนี้ พวกพี่น้องกาลาเทียเนี่ยเห็นอาจารย์เปาโลมองว่าเป็นศัตรูเพียงเพราะอาจารย์เปาโลพูดในสิ่งที่เป็นความจริงหรือเป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมาว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยเป็นความบาปซึ่งมันอาจจะเป็นคนละบริบทกันแต่ตรงนี้ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่เขายึดถือความเชื่อที่แตกต่างกันและมองว่า LGBT เป็นความบาปเนี่ยเขาก็ยืนหยัดเป็นห่วงพี่น้อง LGBT ว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณจะตกนรกนะเดี๋ยวคุณจะไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้หรือคุณจะไม่สามารถให้พระเจ้าพอพระทัยได้นะคุณจะโดนลงโทษนะดังนั้นเขาจึงพยายามทำทุกวิถีทางในการที่ให้ LGBT กลับใจนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นการยืนหยัดและซื่อสัตย์ในความเชื่อของเขาแต่ว่าในขณะเดียวกันผมก็อยากจะ ขอความกรุณาว่า บางครั้งการเห็นต่างเป็นสิ่งที่เป็นปกติแต่ว่าในการพูดคุยกันผมอยากให้เราพูดคุยกันด้วยความเคารพความเข้าใจและการเปิดหัวใจออกให้กว้างกันมากขึ้นอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มองคนที่เชื่อต่างเป็นศัตรูดังนั้นใครอยากที่จะมาคุยอยากจะมาพูดคุยหรืออะไรพวกผมลำธารสีรุ้งเปิดรับทุกอย่างเพียงแต่ว่าเราขอให้คุยกันด้วยความเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็ ไม่ตัดสินซึ่งกันและกันเพราะว่าจุดที่เราอยากจะสร้างขึ้นในกลุ่มลำธารสีรุ้งนะครับเราไม่ได้พยายามที่จะโปรโมทเผยแพร่ว่าเฮ้ยคุณต้องมาเชื่อแบบเรานะไม่ใช่แต่สิ่งที่เรากำลังทำคือเราต้องการสร้างแค่พื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้อง LGBTQ ที่เป็นผู้เชื่อคริสเตียนให้ได้มีพื้นที่ในการเสริมสร้างฝ่ายวิญญาณให้มีพื้นที่ในการเติบโตทางด้านความเชื่อให้มีพื้นที่ที่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่แหละเป็นที่ปลอดภัยที่เขาจะสามารถเป็นตัวเองที่เขาจะสามารถมีความรักที่ดีที่สุดได้แล้วก็มีอนาคตในความเชื่อกับพระเจ้าที่เติบโตขึ้นได้นะฮะ
และสำหรับสมาคมนานาพรก็เช่นกันนะคะ เพราะว่า เรามองว่าเราไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อการความขัดแย้งใด ๆ เลยเนาะเราเพียงแค่ เราให้เกียรติเคารพในความเห็นต่าง แต่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อพื้นที่ปลอดภัยรวมถึงเพื่อให้ชาว LGBTQ คงไว้ในความเชื่อและยังคงไว้ในการยอมรับในอัตลักษณ์ของตัวเอง เพราะว่าเรื่องสำคัญคือเวลาที่เราไม่ยอมรับในตัวเองเราจะไม่สามารถยอมรับผู้อื่นได้ เราพูดถึงโอเคเราเชื่อว่าพระเจ้ายอมรับเราเรายอมรับในตัวเองแล้วเราสามารถยอมรับผู้อื่นได้ แต่ถ้าเราพูดถึงตามหลักจิตวิทยาจริงๆผู้ที่ไม่ยอมรับในตัวเองหรือเกลียดตัวเอง หรือต้องคอยซ่อนตัวเองสุดท้ายมันก็จะออกไปในทางของ personality disorder หรือปัญหาทางจิตได้ในอนาคต ซึ่งเราไม่ต้องการเห็น สิ่งนี้เกิดขึ้นเลยกับกลุ่ม LGBTQ โดยเฉพาะกลุ่มที่รักพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็รักเขา ฉะนั้นเขาไม่ควรที่จะได้รับการเลือกปฏิบัติหรือไม่ยอมรับตัวเขาเอง โอเค ถ้าเลือกปฏิบัติเราเข้าใจได้บางทีเราก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพกับผู้ที่เห็นต่าง เพียงแต่ว่าตัวเขาเองอาจจะต้องเชื่อมีความเชื่อในการยอมรับความเป็นตัวเองและความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง อันนี้เราสนับสนุนค่ะ
ค่ะในส่วนของสังคมเนี่ยเราในสมาคมของเราเนี่ยทำงานค่อนข้างหลากหลายนะคะแต่ที่เราเห็นได้ชัดจากการที่เราฟังในการสัมภาษณ์ครั้งนี้คือเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่จะเยียวยาภายในจิตใจแล้วก็ที่จะฟื้นฟูฝ่ายจิตวิญญาณของเขาเพราะว่าเรามองเห็นว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยก็ มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านจิตใจค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่มีพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะได้รับการเยียวยาได้ อย่างเช่นการไปพบจิตแพทย์ หรือว่าที่ให้คำปรึกษาก็ต้องใช้เงินนะคะ เป็นจำนวนหนึ่งบางคนก็ไม่สามารถที่จะ ไปเข้าถึงตรงนี้ได้ แต่ว่าทางสมาคมของเราเนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแต่ใจที่ให้ไป <laughs> มีแล้วก็มีวิดีโอมีอะไรทุกอย่างนะคะ ทุกคนสามารถได้รับการเยียวยานี้ได้แล้วอย่างที่สองนะคะ คือเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการให้คุณค่าในตัวตนนะคะ การให้คุณค่าในตัวเองเนี่ยค่ะ เราไม่ได้หมายถึง ภายนอกเราไม่ได้หมายถึงการยอมรับจากผู้คนไม่ได้หมายถึงเงินทองหน้าที่การงานนะคะ แต่การยอมรับในคุณค่าของตัวเองนั้นเนี่ยมาจากความรักของพระเจ้าที่มีให้กับทุกคนที่ทุกคนสามารถมีประสบการณ์ได้ไม่ใช่แค่ในศาสนาเท่านั้นแต่ทุกคนเลยที่แบบแค่ร้องขอความช่วยเหลือ ทุกคนก็สามารถรู้คุณค่าในชีวิตของตัวเองได้แล้วอย่างที่สามก็คือในเรื่องของ LGBT ที่เราให้ความสำคัญมากๆว่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เขาได้เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณกับพระเจ้า ไม่ว่าที่ไหนไม่รับรองเขาหรือว่าที่ไหนไม่ต้อนรับเขา แต่ที่ตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นพื้นที่ที่ให้เขาได้เป็นตัวเองและได้รู้ถึงความรักของพระเจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไข สุดท้ายแล้วเรามองว่าสมาคมของเราเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาในระดับเชิงลึกในจิตใจของเราอะค่ะ เมื่อจิตใจของเราได้รับการเยียวยาแล้วภายนอกมันจะออกมาแบบอัตโนมัติเลย เพราะว่าเรามองว่าปัญหาของสังคมในปัจจุบันนะคะมีรากฐานของการเริ่มต้นที่จิตใจเนี่ยว่างเปล่าก่อน แล้วก็มีบาดแผลอะค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เผยแพร่หรือว่าพูดถึงความเชื่อของพระเยซูเท่านั้น แต่เรามองว่าพระเยซูเนี่ยเป็นคำตอบให้กับทุกคนได้เลย แล้วเราก็คิดว่าตรงนี้แหละเป็นกุญแจที่จะเข้าไปช่วยสังคมได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อเราสรุป คำสอนของคริสเตียนออกมาที่อย่างที่พระเยซูบอกว่าสรุปออกมาเป็นข้อใหญ่2ข้อใช่ไหมคือการที่รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดแล้วก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองใช่ไหมครับอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนใจเราในกาลาเทียบทที่6ข้อที่2บอกไว้ว่า จงช่วยรับภาระของกันและกันเมื่อท่านทำอย่างนี้ท่านก็ได้ทำตามบทบัญญัติของพระคริสต์ดังนั้นผมเชื่อว่าเมื่อในฐานะเราเป็นผู้เชื่อด้วยกันการรับภาระของพี่น้องซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความรักต่อเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านในที่นี้ไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านอยู่ข้างๆครับ
ค่ะ
แต่หมายถึงพี่น้องทุกคนที่อยู่ในสังคมไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อหรือไม่ก็ตามดังนั้นการแสดงออกถึงความรัก เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆใช่ครับการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ถวายเกียรติพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันแต่ว่าก่อนที่จะนำเขาเข้ามาสู่หนทางที่บริสุทธิ์เราจำเป็นที่ต้องเข้าใจแล้วก็ให้เขาสามารถ รักตัวเองได้อย่างที่ พระเจ้ารักนะครับ ดังนั้นการที่บอกว่ารักพระเจ้าสุดจิตใจรักเพื่อนบ้านเหมือนตนเองเนี่ยเขาบอกว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ดังนั้น การที่จะ ทำให้คนจะสามารถรักตัวเองได้ ก็ต้องให้เขาที่สามารถรักเพื่อนบ้านได้ด้วย แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือตามงานวิจัยนะครับที่ลำธารสีรุ้งได้ research มาด้วยก็คือว่าคนที่เป็น LGBT นะครับเชื่อไหมครับว่า แค่เป็น LGBT เนี่ยก็มีอัตราในการเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าคนทั่วไปแล้ว 6 เท่า แล้วถ้าเกิดว่าพวกเขาเนี่ยถูกแรงกดดันจากคริสตจักรให้เปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ทางเพศของตัวเอง เขาจะมีแนวโน้มที่จะฆ่าตัวตายมากกว่าคนทั่วไปอีกถึง 3 เท่าด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆ ดังนั้นในสังคมทั่วไปนะครับการมี LGBTQ ถึงแม้ว่า กฎหมายสมรสเท่าเทียมจะผ่านแล้ว แต่ว่าต้องพูดถึงในแง่ปฏิบัติ ต้องบอกว่าพี่น้อง LGBT ก็ยังถูกเลือกปฏิบัติอยู่โดยเฉพาะสังคมในความเชื่อนะครับ ดังนั้นการมีพื้นที่ปลอดภัยให้พวกเขาได้เข้ามาระบายหรือให้เขาได้เข้ามาได้ฟูมฟักจิตใจเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องคริสเตียนเราควรกระทำแล้วผมว่าโปรเจกต์นี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ
ขอพูดถึงสมาคมนานาพรก่อนเนาะ ในส่วนของกลุ่ม Care LGBTQ เนี่ยจะเป็นออนไลน์ในตอนนี้นะคะ ก็จะสามารถเข้ามาได้ในลิงก์
ลิงก์ไหน
ในลิงก์
QR code
QR code นะคะ QR code อยู่
หรือติดตามได้ใน YouTube ก็ได้
ติดตามได้ใน YouTube ช่อง Church is You เราจะมีรายการ
นั้นมีลิงก์อยู่
True Colors รายการ Love Wins นะคะ แล้วก็ลิงก์ก็จะอยู่ในช่องนั้นด้วยนะคะ ก็สามารถเข้ามาในกลุ่มแคร์ได้ เราก็จะเริ่มกันจากตรงนั้นนะคะ และส่วนลำธารสีรุ้ง
ลำธารสีรุ้งนะครับหลักๆเราจะเป็นช่องทางใน Open Chat ก่อนนะครับ ก็สามารถ ค้น Google ได้เลยนะครับว่าลำธารสีรุ้งหรือว่า Rainbow Stream นะครับ ก็จะมี QR code ให้เข้า Open Chat แล้วก็สามารถเข้ามาได้ในนั้นจะมีห้องย่อยไม่ว่าจะเป็นห้องให้คำปรึกษา หรือว่าห้องเฉพาะ LGBTQ เท่านั้นหรือว่าห้องอื่นๆที่เป็นห้องย่อย แล้วก็สำหรับโปรเจกต์ที่เรามีนะครับ เราจะมีเว็บไซต์ของเราด้วยคือ Rainbow Stream Club น่าจะ .net นะจะไม่ผิดลอง search ดูก็ได้ครับก็ในนั้นจะมี ข้อมูลเกี่ยวกับศาสนศาสตร์แห่งการรับรองหรือว่า Affirming Theology นะครับให้ได้อ่านศึกษาทั้งคลิปวิดีโอหนังสือที่แนะนำแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจมากมายนะครับ แล้วก็สำหรับโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับ สิ่งที่เรามีอยู่ก็คือเราจะมีกลุ่ม แคร์หรือว่ากลุ่มเซลล์นะครับที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวครั้งแรกนะครับ จะมีวันที่ 27 มีนาคมนี้นะครับ วันพฤหัสแต่ว่าสถานที่หรือว่าอะไรจะต้องทักเข้ามาก่อนนะครับ สามารถทักเข้ามาในกลุ่มหรือว่าในเพจของเราได้ แล้วก็เราจะสกรีนพื้นฐานก่อนเพื่อว่าจะได้แน่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะเพื่อต้องการจะรู้ว่าเขาเข้ามาเพื่อต้องการอะไรกันแน่นะครับ ก็เราอยากทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยเสริมสร้างมานมัสการพระเจ้าด้วยกันสามัคคีธรรมด้วยกัน แล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์อธิษฐานเผื่อหนุนใจ แล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันในการเสริมสร้างนะครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่คล้ายกันระหว่างสมาคมนานาพรกับทางลำธารสีรุ้งนั่นก็คือตัวลำธารสีรุ้งเองเนี่ยก็กำลังจะเริ่ม ขยายไปเป็นลักษณะของ inclusive church ใช่ไหมคะ รวมทุกคนเข้าด้วยกันนั่นหมายถึงไม่ใช่เรามีเฉพาะ LGBTQ แล้วเราจะแบบไม่รับผู้อื่นหรือชายหญิงนะคะ คือคำว่า inclusive หมายถึงทุกคนเท่าเทียม อันนี้อยากจะบอกให้ทุกคนทราบนะคะ หรือสมาคมนานาพรก็จะมีช่องนกมารียาเช่นกันที่รับ ทั้งผู้ที่เป็น LGBTQIA plus และชายหญิงนะคะ ทั่วไปสามารถที่จะเข้ามาทุกศาสนาทุกสถานะเข้ามาได้หมดนะคะ ในช่องนกมารียาก็ search เข้าไปก็จะพบนะคะ
ค่ะก็พิมพ์นกมารียาหรือว่าเพิ่มเพื่อนในLine
ค่ะ
Official ก็ได้ค่ะเป็น
ใช่
@p.nok ค่ะ
คือสมาคมนานาพรจะมีช่องเด่น 2 ช่องก็คือนกมารียากับ Church is You แล้วก็ทางลำธารสีรุ้งจะเป็นเรื่องของ Open Chat แล้วก็การขยายตัวเป็นคริสตจักร Inclusive ต่อไปค่ะ